คุณครูครับไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะคุณครูครับไม่ไปต่อไม่รอแล้วข้อนี้มนตรีครับกับมินตรานั้นเป็นเพื่อนกันนะครับไม่รู้ว่าจะเอาชื่อมาให้มันยากทำเตี่ยอะไรก็ไม่รู้แหละ เขาบอกว่ามนตรีนะฮะอายุเป็น3เท่าของมินตรานะอีก11ปีข้างหน้านะครับมินตราก็จะอายุมากกว่าครึ่งหนึ่งของมนตรีโอ้ยสับสนตลอดเวลานะครับ ข้อนี้ถามว่าและอีก8ปีข้างหน้ามินตรามีอายุกี่ปีข้อนี้เป็นลักษณะข้อสอบที่จริงๆเราอาจจะพอเดาได้ เนาะคุณครูเนาะเราอาจจะพอเดาได้แหละนะแต่ว่าประเด็นก็คือคุณครูจะเลือกเดาข้อไหนคุณครูอาจจะเดาตั้งแต่กอไก่ขอไข่คอควายแล้วไปเจอข้อที่ถูกต้องคือคอควายนะครับคุณครูนันทวัฒน์ตอบเข้ามา ผมก็ไม่รู้แหละเนาะแต่ถ้าคุณครูลองเดาดูมันก็จะเสียเวลาหน่อยแต่ถามว่าเดาได้ไหมข้อนี้เดาได้ เนาะเอาแบบวิธีการไม่เดาดูก่อนดีไหมครูครับเนาะเอาแบบผู้ดีตีนแดงก่อนเนาะพวกเราเอาแบบผู้ดีตีนแดงกันก่อนนะครับวิธีการก็คืออย่างนี้ครับคุณครูครับข้อนี้คุณครูจะเห็นว่ามันมีคำว่าอดีตกับมันมีอีก11ปีข้างหน้าแปลว่าถ้าเราเรียนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของอายุใช่ไหมครับในเอกสารผมหรือในที่เราควรจะติวกันมันควรจะต้องพูดถึงหลักการ อดีตปัจจุบันอนาคต อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะมีอดีตโทษทีมันก็จะมีปัจจุบันกับอนาคต ระหว่างเธอกับฉันนั้นมีแค่ ปัจจุบันกับอนาคตเท่านั้น <laughs> อดีตจะถามถึงนะฮะอาจจะเจ็บปวดรวดร้าวมามากมายมหาศาลแล้วก็ไม่รู้แหละ ข้อนี้มนตรีตัวละครของเรานะฮะมีมนตรีฮะดร.มนตรีสบู่ล้างหน้านะฮะตรงนี้แล้วก็มีมินตราด้วยคุณครูครับตามนี้มินตรากับมนตรีเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าไม่รู้แหละ เขาบอกว่า ตรงนี้ครับไฮไลท์สำคัญเราคือมนตรีมีอายุเป็น3เท่าของเห็นไหมฮะมีคำว่าของอีกแล้วครับของใครใหญ่ยกมือหน่อยเร็วฮิว <laughs> ตัวนี้นะฮะของคือคำว่าคูณใช่ไหมครับเอาไปคูณกับของมินตราดังนั้นควรจะให้ x เป็นมินตราวิธีการคิดเลขแบบสมการนะครับ ควรให้ x เป็นมินตราแล้วมนตรีก็ให้เป็น3เท่าก็ต้องเป็น 3x อันนี้คิดแบบสมการ เนาะ11 ปีข้างหน้าคุณครูก็บวกไปอีก11ใช่ไหมครับจะเป็นอนาคตของเขาเพราะฉะนั้น11 ปีตรงนี้ก็จะกลายเป็น 3x แล้วบวก11ครับของมนตรีมินตราก็จะกลายเป็น x แล้วบวก11เช่นกันอันนี้ผมคิดแบบแนวสมการให้คุณครูดูก่อนเนาะใครที่อาจจะไม่ชอบแนวนี้เดี๋ยวเราลองดูซิว่าถ้าเราจะลองเดาคำตอบล่ะข้อนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง นะเอาประมาณนี้ก่อนนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะดูต่อไปก็คือว่าในอีก11 ปีข้างหน้าที่เราเขียนไว้ตรงนี้นะครับไอ้สีส้มๆที่ผมทำการแรงเงาตรงนี้นะ สีส้มๆตรงนี้เขาบอกว่า มินตรานะครับ จะมีอายุมากกว่าครึ่งหนึ่งของมนตรีอยู่5 มินตราก็คือตัวข้างล่างนี่ตรงนี้นะครับมินตราเราก็จะเอาตัวเลขมาเขียนครับก็คือ11บวกโทษที x บวก11นะครับอายุมินตรานั้นจะมากกว่าครึ่งหนึ่ง รู้ได้ไงว่ามันจะมากกว่ากันครับก็ต้องเอามาลบกันใช่ไหมครับดังนั้นคำว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็คืออะไรครับ3คูณลบกับ 3x บวก11ตรงนี้ มากกว่าครึ่งหนึ่งก็ต้องเอาไปหาร2ด้วย อยู่5ครับคำว่าอยู่5ก็คือมันมากกว่ากันอยู่5ก็คือเท่ากับ5นั่นเองเอามาลบกันแล้วเท่ากับ5ไว้ คุณครูเข้าใจประเด็นนี้นะครับผมไปประมาณนี้นะจากนั้นคุณครูครับข้อนี้มันมีเลข2เป็นตัวส่วนข้างล่างคุณครูก็ควรจะต้องเอา2คูณตลอด สมการข้อนี้ต้องเอา2คูณตลอดนะครับดังนั้นสมมติผมเอา2คูณตลอดนะผมเขียน2ไว้ตรงนี้นะครับเอา2คูณเข้า บริเวณตัวข้างหน้าของสมการตัวตรงกลางนี้แล้วก็เอา2คูณเข้าตัวเลขข้างหลัง สีน้ำเงินคือการเอา2คูณเข้านะครับดังนั้นเอา2คูณเข้าครับ2ก็จะกระจายเข้าไปในตัววงเล็บนะฮะรู้สึกลิ้นพันกันนิดนึงละกลายเป็น 2x บวกกับ 22คุณครูตอบคอควายกันเข้ามาเยอะเลยอุ้ยมีแต่คนคุณครูไปตัดชุดไว้รอหรือยังฮะ <laughs> คุณครูไปตัดชุดกากีรอหรือยังเอ่ย คุณครูไปตัดชุดกากีรอหรือยังเอ่ย โอเคนะครับยังไงคุณครูครับใครได้ที่1จากสพมไหนกสจไหนคุณครูทักเข้ามาที่เพจได้นะครับ ผมมีรางวัลให้คุณครู เป็น อาจจะเป็นอะไรนะเป็นตราอะไรสักอย่างที่เอาไว้ปักตัวนี้นะครับหรือไม่งั้นก็จะเป็นแพรแถบคือว่าแต่คุณครูทักเข้ามาในเพจเลยนะครับหลังจากที่สอบเสร็จแล้วคุณครูมีชื่อออกมาคุณครูแคปชื่อแคปหน้าจออะไรมาเราเอามาส่งกันมาให้คุณครูคุณครูส่งมาให้ผมแล้วผมจะมีของเป็นรางวัลนะครับเป็นของสมนาคุณหรือจะสมน้ำหน้าคุณก็ไม่รู้แหละแต่ว่าผมมีสิ่งของจะให้สำหรับคนที่ ได้บรรจุหรือว่าได้ที่หนึ่งเนาะคุณเนาะที่ได้ที่หนึ่งของกสจผมจะขอบคุณแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับเพจผมมากๆเลยนะครับแต่ก็อ่ะตัดชุดขาวให้ฟรีหรือเปล่าครับชุดขาวค่อนข้างแพงครับช่วงนี้เนาะผ้ามันแพงต้องไปถามแขกดูก่อน <laughs> โอเคนะฮะ อ้าวว้าวเลยนะครับขอบคุณนะครับเป็นเหมือนเป็นแรงจูงใจเนาะคุณครูเนาะแล้วก็ถือว่าเราอยู่ด้วยกันนี่แหละผมก็ถือว่าได้ช่วยดูแลคุณครูไปเนาะคุณครูครับอ่ะวันนี้ผมขออนุญาตนะฮะผมค่อนข้างที่จะพูดค่อนข้างเยอะนิดนึงขี้โม้ไปเยอะหน่อยนอกจากว่าเหงาฮะ เนาะพูดกับเด็กๆเวลาเรียนออนไลน์ก็จะแบบปิดจอตลอดนะเด็กก็จะปิดจอไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเท่าไหร่นะฮะ <laughs> อ่ะคุณครูครับตรงนี้ อย่าลืมตรงเลข2นะฮะมันมีลบอยู่ด้านหน้าระมัดระวังนิดนึงตรงนี้ถ้าคุณครูกระจายเข้าไปคุณครูต้องเอาลบเข้าไปด้วยนะครับมันจะกลายเป็นลบ 6x แล้วก็ลบกับ 22 โอ้โทษทีครับคุณครูไม่ต้องกระจายผมลืมไปโทษทีนะครับเพราะว่าคุณครูอย่าลืมว่า2มันจะทำการตัดทอนอลึบบึบบับกับเลขข้างล่างเนาะเพราะฉะนั้นคุณครูกระจายแค่ตัวลบเข้าไปก็พอนะครับจะกลายเป็นลบ 3x แล้วก็ลบ 11 แบบนี้ครับแล้วก็จับเท่ากับเลข 10 2คูณข้างหลังแล้วเป็นเลข 10ขออภัยนะครับเมื่อกี้ ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บคุณครูครับอะไรที่เป็น x คุณครูก็จับมันรวมกันครับ จับทำการ จะทำการอายุอายะยังไงกันก็ได้ครับมีอยู่ 2x เจอกับลบ 3x ก็จะติดลบอยู่ 1x ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวเลขตรงนี้ครับ22คุณครูก็จะย้ายข้างไปทางนี้ครับลบ11คุณครูก็จะย้ายฝั่งเพราะฉะนั้นคำตอบคุณครูจะมีเลข10อยู่ขวามือเหมือนเดิมนะครับเลข11คุณครูย้ายมาจากลบจะเป็นบวกครับแล้วก็22ที่เป็นบวกคุณครูจะย้ายมาลบแบบนี้ สรุปคำตอบครับคุณครูจะได้ว่าลบ x คุณครูจะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้เป็นลบ1ใช่ไหมครับเป็น21ลบกับ22จะได้ลบ1ลบ x เท่ากับลบ1ก็แปลว่าตัว x หรือ x มีค่าเท่ากับเลข1เฉยๆนั่นเอง เมื่อได้ x เสร็จปุ๊บคุณครูก็ย้อนกลับมาแทนค่า แปลว่ามินตราตอนนี้อายุ1ขวบครับ ส่วนมนตรีนั้นอายุ3ขวบ <laughs> โอ้ยคิดตั้งนานครับได้แบบนี้ โจทย์ถามว่าอีก8ปีข้างหน้านี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับอีก8ปีข้างหน้ามินตราอายุเท่าไหร่คุณครูก็เอา1ไปบวก8ซะ คำตอบก็จะกลายเป็น9ในช้อยข้อขอควายนั่นเอง โอเคนะครับ ได้ออกมาแบบนี้ วันนี้คุณครูครับ เฟซผมไม่รู้เป็นอะไรนะมันรู้สึก Facebook มันจะทำสัญลักษณ์ของเวลาที่คุณครูพิมพ์คำตอบหรือพิมพ์อะไรเข้ามา มันจะรู้สึกแปลกๆไปมากกว่าเดิมหน่อยหรือว่าผมแค่รู้สึกว่ามันแปลกแต่คุณครูน่าจะเห็นบ่อยแล้วหรือเปล่า <laughs> ทำไมผมเฉยๆคุณครูอันนี้คือวิธีการแบบตรงๆในทางคณิตศาสตร์นะครับคุณครูก็สร้างสมการออกมาแบบนี้ แต่ถ้าคุณครูไม่ชอบแบบนี้คุณครูต้องแทน choice นะฮะ คุณครูต้องเลือกแทน choice เอา เนาะ ว่าคุณครูต้องการข้อไหนนะครับทีนี้สิ่งที่คุณครูควรจะตัดทิ้งฮะคุณครูเข้าใจไหมฮะว่าเขาถามหามินตราใช่ไหมครับ มินตราอีก8ปีข้างหน้ามินตราจะอายุเท่าไหร่ข้อนี้คุณครูควรจะตัด choice กอไก่กับขอไข่ทิ้งได้ถ้าคุณครูไปทำในข้อสอบ เพราะอีก8ปีข้างหน้ามินตราอายุ3ขวบมันจะเป็นบ้าอะไรใช่ไหมครับมันจะเป็นผีบ้าเอา3ขวบมาได้ยังไงก็8ปีมันก็น่าจะเกินไปแล้วถูกต้องไหมงั้นคุณครูก็ตัด choice ทิ้งได้เวลาที่คุณครูลองแทน choice คุณครูก็จะลองแทนแค่ไม่9ก็12วิธีการก็ลองแทน choice ดูแล้วก็ถอยหลังกลับมาให้เป็นลบออกไป8ใช่ไหมครับก็จะเหลือ1ขวบอะไรเงี้ยแล้วก็เอา1ขวบไปลองคิดตามคำที่เขาพูดตรงนี้ดู จะพบว่าคอควายก็จะถูกต้อง ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเพื่อให้คุณครูได้ไปเจอข้อสอบข้ออื่นๆด้วย ไปเร็วๆกันเลยนะครับ